สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Forza Horizon 4 นะครับผม และวันนี้ผมมากับจอยพวงมาลัย นะครับตามที่ทุกคนเนี่ยอยากจะดูกันมาดูซิว่าผมเนี่ยจะเล่นรอดหรือเปล่าทั้งชีวิตนี่ใช้จอยมาตลอดนะครับแล้วก็ไม่ค่อยถนัดกับการใช้จอยพวงมาลัยเอาเป็นว่าสรุปก็คือตอนนี้ผมยังใช้จอยพวงมาลัยไม่เก่งนะครับ ก็เฮ้ย เชี่ย แข่งเอาปะ เลข8นี่ปุ่มอะไรวะ เลข8นี่ปุ่มอะไรวะ ไอ้บ้าเอ้
You have arrived at your destination.
ย ดู มันขับไม่ต่างจากเราเลย โอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมสิ่งที่เราจะมาเล่นกันก็คือผมอยากจะมาแข่งรถล้วนๆเลยครับเอาอันที่ใกล้ที่สุดเลยแล้วกันเดี๋ยวให้ซิริบอกทางเอ้ยไม่ใช่ซิริ แอนนา เราจะไปเลส
Okay, boss. I have set your route to a nearby race event.
โอเคตามสั่งเลยครับเราจะได้ไม่ต้องเปิดแมปเองถือว่าสุ่มเล่นเลย ทางไหนวะเนี่ย ใช่ทุกคน อยากจะบอกว่ายินดีต้อนรับสู่ฤดูใบไม้ผลินะครับผมตอนนี้เราหมดฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็คลิป Forza ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีหิมะแล้ว นะครับคงจะต้องกราบเรียนทุกคนตามนี้นะครับ <laughs> ให้ตายเถอะ ถ้าเกิดว่าผมสับเกียร์ไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยนะครับ
You have arrived at your destination.
อยากจะบอกว่า มือใหม่จริงๆนะครับมีอะไรก็บอกได้นะครับว่าพี่ควรจะใส่เกียร์อย่างงู้นพี่ควรจะ
200 meters,
เลี้ยวอย่างนี้นะครับ
you will arrive at your destination.
อย่างนี้ไม่ควรจะเลี้ยวนะครับ <laughs> โอเคมีอะไรก็คอมเมนต์บอกได้ข้างล่างนะครับ นี่เหรอ นี่เองจะบ้าเหรอข้าเอาซูป้ามา
You have arrived at your destination.
ไปข้างหน้าดีกว่าข้างหน้ามีอยู่ drift zone วะสักหน่อยปะล่ะ เย้ย drift ไม่เป็นแม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ย
You have arrived at your destination.
โอเค นี่คือผลงานของการ drift นะครับตูดเบี้ยวเลยทีเดียว <laughs> โอเค ผมยังไม่ชินกับการเข้าเกียร์เท่าไหร่นะครับปกติจะเล่นเกียร์ออโต้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีเข้าเกียร์ผิดจังหวะก็ sorry นะครับ วันนี้ที่ผมไม่แต่งรถก็เพราะว่าผมลองใช้กล้องอีกอันนึงอัดนะครับก็คือกล้องนี้นี่แหละ ไม่รู้ว่ามันจะตัดตอนไหนนะครับก็เลยรีบเล่นดีกว่านะครับ <laughs> มาครับลงสนามครั้งแรก เอ้ยโอ้โหทำไมมันแถกันอย่างนี้วะเนี่ยอย่าแถดิพี่ เย้ยเย้ยเย้ยใจเย็นโอเค ทำไมมันขับเร็วกันจังวะทำไมเราเล่นจอยมันไม่ขับเร็วกันอย่างนี้เลยวะ หรือเปลี่ยนเกียร์โทษ ผมไม่ได้เปิดเสียงหูฟังดังนะครับไม่ค่อยดีเสียงรถเท่าไหร่เดี๋ยวเปิดแบบไม่กูแล้วทำไมกูไม่เปิดดังๆวะ เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงตัวเองตอนพูด เย้ยใจเย็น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  ทำไมกูชอบขับลงข้างทางวะเนี่ย เส้นแดง ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะลูกพี่ ผมว่า ขออนุญาตนะครับเปลี่ยนเป็น paddle shift แล้วกัน ไม่ทันเลยเว้ย เย้ย paddle shift ก็ <laughs> ไม่ได้ใช่ว่าจะดีขึ้นเลย นะครับเราต้องค่อยๆฝึกกันไปไม่นี่มันโค้งเดิมกูเลยนี่หว่า ฟัก โอ้ และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณพยายาม <laughs> เขาถึงบอกนะครับว่าเมาไม่ให้ขับรถ ผมว่าเนี่ยเราเหลืออยู่ครึ่งทางอ่ะเราตามทัน ผมเชื่อครับเชื่อพลังใน 2J แต่ผมไม่เชื่อมือตัวเองขับรถเลย มารอบนี้กูไม่โหลกูก็ดีใจแล้ว เอ้ย โอ้ชิต ใครที่ยังไม่เคยลองเล่นนะครับเราบอกว่ามันง่ายลองไปเล่นดูแล้วจะรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยจากผมที่ขับรถแบบไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยเผื่อมีคนถามนะครับว่าชีวิตจริงผมขับรถเป็นไหมนะครับชีวิตจริงผมขับรถเป็นนะครับแต่ไม่มีใบขับขี่ คุณโน้ตไปก่อนละ เย้ย ซัดกำแพงต่อหน้าคุณโน้ตไปที กวาดป้ายหน่อยไหมอยากกวาดป้ายวะ เอ้ยทำไมกูกินกำแพงบ่อยจังวะช่วงนี้ โอเคทุกคน เมื่อกี้ <laughs> ไม่อยากจะพูดถึง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะครับ มีไอ้นี่อยู่ข้างหน้าพอดี เอาใหม่นะเมื่อกี้ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เลย สามเดิมปะเนี่ยนี่ที่เดิมปะเนี่ย หลอกหลอนกูนะถ้าที่เดิมเนี่ย ไปครับ โอ้เกียร์2เลยกู เฮ้ย เอาว่ะ เขาบอกว่าให้ขับรถตีนเดียวนะครับเท้าเดียวแต่ผมเป็นโรคชอบขับสองเท้ามีใครเป็นเหมือนผมไหมผมว่าต้องมีบ้างแหละ นะครับ รถที่แบบมีให้เหยียบแค่เบรกกับคันเร่งอะ รถออโต้อะครับ แม่ผมสอนให้ขับรถเท้าเดียวนะครับแต่ผม สองเท้าอะ <laughs> สายซิ่ง เกี่ยวปะวะ เดี๋ยวเส้นแดงไปกูไม่เบรกวะ ใจเย็นใจเย็น เรายังอยู่ที่หนึ่งอยู่นะครับ กูเริ่มคิดถึงจอยแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ คงต้องให้เวลาผมนะครับ ถ้าอยากจะดูผมเล่นจอยพวงมาลัยนะครับคงจะต้องดูผมเล่นแบบกากๆอย่างเงี้ยไปสัก แบบ 5-6 คลิปนะครับกว่าที่ผมจะเล่นเป็นขึ้นมา โอ้ shit เฮ้ยมันก็ได้อยู่ หรือว่าทาง ถนนทางนี้มันง่ายวะ เบรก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 ชิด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  เฮ้ย ใช่ ผมลืมไปเลยว่าผมมีเบรกมือนี่หว่าเมื่อก่อนผม เมื่อก่อนชอบใช้เบรกมือ พอมันไม่ใช่จอยแล้วมันลืมเลยครับ ลืมไปเลยว่าเคยมีเบรกมือ เย้ย เฮ้ยมันก็ไม่ได้ใช้ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเอาวะ ผมต้องไปฝึกก่อนละฝึกดริฟต์ มีใครเป็นปรมาจารย์ดริฟต์มาสอนผมดริฟต์ได้นะครับชาวพวงมาลัยเนี่ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นเส้นแดงเส้นแดง โอ้ชิต ผมว่ารอบนี้ผมไม่ค่อยงงเท่าไหร่วะได้อยู่นะ เราเปลี่ยนกลับมาเป็นเกียร์กระปุกเหมือนเดิมครับ โอเคเราต้อง หัดใช้เกียร์กระปุกให้ชินนะครับเพราะว่ามันมันกว่านั่นเอง สับแรงไม่ได้สับแรงแม่งโยกนะผมต้อง มีใครอยากสนับสนุนไหมครับช่วยกันระดมทุนเพื่อ <laughs> อุปกรณ์การเล่นที่ ดีกว่านี้ที่รอบสุดท้ายแล้วนี่หว่าเฮ้ยเลี้ยวไม่ทัน ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะเป็นประมาณนี้นะครับผมหลักๆเนี่ยผมอยากจะมาถามทุกคนว่าชอบที่ผมเอาจอยพวงมาลัยมาเล่นหรือเปล่านะครับหรือว่าชอบให้ผมใช้จอยแบบเดิมเล่นมากกว่านะครับก็ได้เห็นแล้วว่าผมใช้จอยพวงมาลัยขับแล้วมันเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ผมนี่แหละใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นเองลองคอมเมนต์บอกได้นะครับเป็นประมาณนี้นะครับผมคลิปวันนี้สุดท้ายนะครับผมท้ายคลิปผม ไม่รู้สิครับผมรู้สึกว่าบางทีสถานการณ์บ้านเราในตอนนี้เนี่ยมันทำให้ผมแค่อยากจะขับรถเที่ยวฟังเพลงชิลๆถ้าเกิดว่าใครว่างก็ มารับชมบรรยากาศของเกมนี้ไปกับผมได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าใคร มีอะไรต้องไปทำต่อก็เชิญได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม
Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter or Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, I worship and adore. In other words, please be true. In other words, you light away. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter or Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song And let me sing forevermore. You are what I long for, I wish I knew more. In other words, please be true. In other words, I love you. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are what I long for. I wish I knew. In other words, please be true. In other words, I love you.